แจ้งเหตุผลชัดเจน อิงฟ้าไม่ได้ร่วมงานแจ็คสันหวังแล้ว เมื่อณวัฒน์ อิสระไกรศีลโพสต์ข้อความยกเลิกคิวอิงฟ้าวราหะ ที่จะได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวัง นักร้องชื่อดังระดับโลก พร้อมแจ้งเหตุผลยาว ด้านแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจเพียบ หลังจากก่อนหน้านี้อิงฟ้าวราหะ รองอันดับ1 Miss Grand International ปี 2022 ได้โพสต์สตอรี่ใน Instagram จะได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวัง ด้วยข้อความว่าจะได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวัง งื้อหมดแล้วแต้มบุญสะสมมา แล้วไม่นานเธอก็ได้ลบโพสต์นี้ทิ้งไปค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน บอสณวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงขอยกเลิกคิวอิงฟ้า ที่จะได้ไปร่วมงานกับแจ็คสันหวัง ด้วยเหตุผลความไม่ชัดเจนว่าให้อิงฟ้าไปทำอะไร บน Facebook ณวัฒน์ อิสระไกรศีลโดยมีข้อความว่ามีหลายคนถามเรื่องแจ็คสันหวังวันนี้ ไม่ได้ไปร่วมงานครับ ผมเป็นคนขอยกเลิกคิวเองครับ เหตุผลตามนี้ครับ ขออนุญาตยกเลิกคิวน้องก่อนนะครับ ด้วยเหตุผล 1 น้องเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของ cannabis ประเภทสินค้าเป็น essence 2 แบรนด์ที่ให้ไปร่วมงานเป็นพานาซี ซึ่งไม่ได้อยู่ในสัญญา และน้องติดคลินิกใกล้เคียงกัน 3 ไม่มีกิจกรรมแบบชัดเจน ให้ทางเราสามารถประกาศได้ว่าไปทำอะไร 4 ศิลปินของเราไม่รับออกงานในกรณีเพียงแค่ไปร่วมงานและเป็นผู้ชม เพราะจะทำให้แบรนด์และศิลปินของเราดูไม่เหมาะสมใน positioning ผมจึงเรียนมาเพื่อขอยกเลิกงานนี้ และเก็บสิทธิ์ไว้ใช้ในงานอื่นต่อไป ที่เป็น cannabis หวังว่าคงเข้าใจในเหตุผลที่จำเป็นในการรักษาภาพลักษณ์ของศิลปิน และขอบเขตของความรับผิดชอบในการทำงาน เนื่องด้วยบริษัทของเราเป็นมหาชนครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเสียดายกันยกใหญ่ แต่ก็เข้าใจพร้อมชื่นชมบอสณวัฒน์ที่ดูแลนางงามในสังกัดได้ดีมากๆทุกคนค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead.